ครับก็สวัสดีครับในบรรยากาศมืดครึ้มนะครับ อ่า แต่ก็เราจะมาดูดอกกระเจียวนะครับวันนี้มาสายนะครับ พี่สาวบอกว่าเมื่อเช้ายังไม่ได้เก็บนะครับก็เลยต้องมาดูนะครับอ้าวเจอจนได้หนึ่งดอกครับ สวยๆเลยนะครับ ดอกตุ่มๆสวยๆเลยครับ หนึ่งดอกนะครับ เจออีกหนึ่งดอก แต่ดอกนี้ กำลังขึ้นเหมือนกันครับ ครับ สวยเลยครับ ดอกกระเจียวนะครับ เดี๋ยวไปป่าใหญ่ค่อยไปดูอีกทีนะครับ อ่า อ่าครับ นี่ดอกนึงครับ ปลูกเองแล้วก็จะใช้ มือในการสับนะครับ ถ้าไปเอาในป่าในนี้เราก็ต้องใช้มีดหรือว่าใช้ เสียมครับ ครับ ดูไปเรื่อยครับ ปกติแล้วจะเป็นทุ่งนาครับแถวนี้แต่ว่าพี่สาวจะจะทำการเปลี่ยน เป็นป่านะครับ ก็เลยจะทำการปลูกป่าหานี่ดอกนึงครับ อุ้ยสองดอกด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ทีละดอกทีละดอก ครับ สวยเลยครับ กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น เมื่อโดนฝน ก็ จะมีขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ดูดอกนี้สิ เป็นไงบ้างอ๋อกำลังแตกหนอ ยังไม่เป็นดอกนะครับ เดี๋ยวมาดูวันหลังครับ ซึ่งจะมาเหน็บดอกกระเจียวไว้ตาม คันนาเดิมเอาไว้นะครับ อ่านี่ไงดอกหนึ่งครับ สวยๆกันเลยครับ อ่า ดูไปเรื่อยครับ ว่ายังมีอยู่ไหมนะครับ ถือว่า จะได้เริ่มมีนะครับดอกกระเจียวที่เราปลูกเองกันนะครับ ครับเจออีกแล้วครับดอกหนึ่งครับ นี่สวยๆเลยครับ จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นดอกแดงนะครับ จะไม่เป็นดอกขาวเดี๋ยวค่อยดูครับว่าดอกแดงดอกขาวแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับอู้ดอกหนึ่งอยู่ข้างในด้วย ดูครับไปดูกันครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ อุ้ยแก่แล้วนะครับ แล้วโดนแมลงกินด้วยนะครับ เอาปล่อยเขาเป็นธรรมชาติไปครับ การปลูกธรรมชาติก็ต้อง มีธรรมชาติกินด้วยนะครับ แบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆครับ อ่า แล้วก็มีมะม่วงมะม่วงมะม่วงด้วยนะครับ นี่ดอก สวยๆเลยครับเนี่ย ลูกนี้นะครับดูตูดสิครับ โอ้ยอย่างนี้มันต้องเด็ดครับ นี่แน่ <laughs> อย่างนี้มันต้องเด็ดครับ <laughs> อ่าดอกลูกสวยขนาดนี้ <laughs> กินเปรี้ยวๆ อ่ามีตูดเหลืองๆหน่อยนี่โอ้ย เห็นแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วครับ อ่ะไปเก็บดอกกระเจียวไปด้วยดูมะม่วงไปด้วยอย่างนี้ครับ สวนของตัวเองธรรมชาติธรรมชาติของตัวเองครับ หากินไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ไงดอกหนึ่งครับ ถ้าเป็นดอกสีแดงนี่อยู่ในทุ่งหญ้าถ้าตาไม่ดีจริงๆเนี่ย จะไม่เห็นครับ เพราะว่าสีเขาจะ อ่ากลมกลืนกับ ความเป็นธรรมชาติครับ สีน้ำตาลแดงๆหน่อยนะครับ อ่าไปครับ เดี๋ยวเราจะเจอเพิ่มไหมครับ ไปเรื่อยครับอ่านี่ไงดอกนึงครับ นี่ ความแตกต่างกับธรรมชาติดูครับ ถ้าไม่ ดูไม่รู้จริงๆครับเนี่ย อ่า อ่านี่ครับ ดอกก็จะเป็นออกแดงๆนะครับ สีก็จะ เนี่ยถ้าดู รู้ไหมครับว่ามีดอกนี้ครับ นี่ครับ ดอกเขาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ดอกใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า อ่าเพิ่งเป็นอาจจะถือว่าเป็นรอบแรกของเขานะครับ ซึ่งน้ำอาจจะยังไม่พอที่จะดอกใหญ่ ดอกสวยนะครับ แต่ว่าก็ โอ้ยกลิ่นนี่หอมมากๆเลยครับ ลวกกินกับแจ่วนะโอ้ย อิ่มกันเลยครับ ไปครับไปดูเขา ในป่านั้นครับทีนี้ เดี๋ยวไปดูครับ ขั้นนี้ก็พอได้สิบกว่าดอกนะครับ ไปครับ ป่าในสระก็ยังเหลือปลานิลอยู่นะครับ ปลาดุกยังมีอยู่นะครับ อ่า อ่าดอกนี้ ยังไม่เก็บครับดอกนี้ อ่ายังไม่เท่าไหร่ครับรอพรุ่งนี้พอดีน่าจะบานครับเนี่ยสองดอกนะครับเนี่ย นี่นะครับ เราพรุ่งนี้เข้ามาเก็บครับ อันนี้โดนคุณแมลงแทะไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้ยเนาะอันนี้ดอกสีขาวนะครับเนี่ย นะครับ จะเป็นดอกสีขาวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแยกกันให้ดูว่าจะเป็นสีขาวสีแดงแบบไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ไม่มีสักดอกนะครับ ไปครับ ครับ อ่าย้อนยุคกับอุปกรณ์ขาตั้งกล้อง <laughs> ดั้งเดิมของผมนะครับ เราจะเริ่มกันนะครับ ขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ อุปกรณ์ดั้งเดิมที่เราทำมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรนะครับ กับอุปกรณ์ การถ่ายทำนะครับ <laughs> นะครับแบบบ้านๆนะครับ ไปครับไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูนะครับว่า ดอกนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่กำลังขึ้นครับ ดอกสีขาวด้วยนะครับเนี่ย อ่านี่ครับกำลังขึ้นตุมๆเลยนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวของเราครับอืม ไปครับไปดูอีกทีว่าจะมีไหมนะครับ ดูทีละดอกกันเลยนะครับ พอมาเจอแต่ก็ยังไม่บานเท่าไหร่นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ หาเอาไว้ก่อนครับถ้ายังไม่บานนะครับเราก็ต้องหาไปเรื่อยๆก่อนว่าจะเจอไหมนะครับ <laughs> โอ้วันที่ตัวเองมาเก็บทำไมไม่เหมือนกับพี่สาวมาเก็บเนี่ยนะครับเอาไปครับ ครับมาดูกันครับดอกนี้ อ่า นี่ครับโอ้ขาเสียบไม่ได้แล้วครับต้องส่องใกล้ๆหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่คือดอกขาวนะครับ อ่า นี่ครับถ้าเป็นดอกขาวจะเขียวแบบนี้นะครับอาจจะมีดอกขาวๆขึ้นมา แต่ดอกขาวนี่จะหอมกว่าดอกแดงนะครับ หอมมากกลิ่นแรงมากนะครับ ทำไมตัวเองมาไม่มีดอกที่สวยเหมือนพี่สาวมาเก็บเนี่ย <laughs> ครับเอ้า จะเตรียมขามาอย่างดีนะครับ ขาวานไปครับนี่แหละคือโชควาสนาของคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ามีเห็ดขึ้นเลยครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดบานค่ำนะครับแต่ว่าอ่าขึ้นยังไม่เยอะนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดบานค่ำนะครับเนี่ย แต่มันขึ้นไม่เยอะเราก็จะปล่อยเขาทิ้งไปนะครับให้เขาเป็นเชื้อกันต่อไปนะครับ ไปครับดูเรื่อยๆว่าจะมีดอกกระเจียวให้เราเก็บไหมนะครับ พอเรามาเก็บก็กำลังขึ้นนะครับแต่ว่า เออ แต่เราก็ไม่เอานะครับให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ดอกนี้อ่าคือพี่สาวมาเห็นนะครับดอกแก่แล้วนะครับแก่แล้วก็ก็จะปล่อยไปนะครับไม่เอานะครับ หาดอกสวยๆดีกว่านะครับ โอ้ยเนาะ นี่เขาเรียกว่าบุญวาสนาในการเก็บ <laughs> บางครั้งบางทีก็จะได้ไม่เหมือนกันนะ <laughs> คนที่เห็นก็สวยไปคนที่ไม่เห็นก็เออฮะนี่ครับ นี่ครับดอกนี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า เก็บไปก่อนครับ นี่ครับ ใช้มือเก็บไว้อย่างนี้นะครับแต่ดึงขาขึ้นได้ไม่เยอะนะครับ ไปครับ ครับเก็บกันครับ นี่ครับดอกนึงครับ ดอกกระเจียวนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นดอกแดงนิดหน่อยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ดอกนึงครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ แล้วก็ นี่ดอกครับ ดอกนี้มันแก่แล้วเราไม่เอานะครับ ไหนแก่แล้วก็จะไม่เอานะครับ อ่านี่ครับ ดอกสวยๆสามดอกนะครับ ดอกกระเจียวของเราครับเดี๋ยวไปดูอีกอ่า สองดอกหนึ่งครับที่มันแก่แล้วนะครับ นี่ครับอย่างนี้ครับมันแก่แล้วนะครับนี่แล้วก็นี่ครับ นี่ก็คือแก่แล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่อีกดอกครับนี่ถ้าเป็นดอกขาวจะเป็นนี้ครับ นี่ครับขอก็จะมีดอกขาวนี่แต่อันนี้แก่แล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับไม่เอานะครับ ไปครับไปดูกันต่อไปครับ ครับมาดูดอกที่สวยๆแล้วกันนะครับนี่ครับ โอ้ขากล้องไม่ได้ใช้งานก็ มีอาการหลวมเกิดขึ้นครับ โยกขึ้นลงลงนะครับ <laughs> เอาช่างมันครับต้องใช้มือจับเหมือนเดิม ถึงจะเสียบแต่ก็ ชอบล้มนะครับ นานๆใช้ทีครับ ไม่ได้เช็คสภาพ <laughs> หยิบมาเลยนะครับนี่ครับ ดอกกระเจียวสวยๆครับ ลืมเช็คสภาพว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับ อพอใช้ไปเรื่อยๆแล้วเขาจะหมุนลงนี้ครับนี่ครับ ลืมลืมเช็คนะครับ ก็เลยจะต้องจับเหมือนเดิมแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ถือเหมือนเดิมนะครับ อาจจะนิ่งหน่อย <laughs> นะครับมาไปครับ ครับดูสองดอกนี้กันครับ อ่าสามดอกนะครับ ครับ กำลังขึ้นสวยๆเลยครับเนี่ย อ่า สามดอกนะครับ อ่าหนึ่งดอกนะครับ สองดอกนะครับ สวยๆนะครับเนี่ย สามดอกสวยๆเลยครับ อ่า กลิ่นหอมมากๆครับดอกกระเจียวดอกกระเจียวนะครับ อ่า ไปครับให้ดูกันเรื่อยๆครับว่าจะเจออีกไหมนะครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอกครับ สองดอกสวยๆเลยครับ ครับ กำลังขึ้นสวยๆเลยเนี่ย ครับ อ่า อ่า นี่สวยๆเลยครับกำลังขึ้นอ่อนๆสวยๆครับ ไปครับ ดูกันว่า ความสวยงามของเราจะเจอกันอีกไหมนะครับ <laughs> ต้องเดินเขี่ยต้องเดินหาตาส่อง ไม่ต่างกันกับการหาเขียดเท่าไหร่แต่ว่าดีกว่าการหาเขียดเล็กน้อยครับ <laughs> เพราะว่าเขียดมันกระโดดได้ แต่อันนี้มันกระโดดไม่ได้ครับ มันอยู่เป็นกอเป็นกอของมันอยู่แล้วครับ นี่ดอกสีขาว เจอแล้วที่เทียบใกล้ๆครับ สีขาวกับสีแดงนะครับ นี่ ให้เทียบดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เรียกว่าดอกขาวกับดอกแดงนะครับ นี่ครับ มันก็จะแยกกันออกแบบนี้ครับ นี่แหละคือ ธรรมชาติของสีเขาครับจะมีสีที่ชัดเจนกว่านี้อีกในป่าธรรมชาติที่เป็น ป่าใหญ่อย่างเช่นแถวชัยภูมิแถวอะไรเนี้ยนะครับในป่าในภูเขานะครับ อันนี้เป็น สายพันธุ์ที่เราเลือกมาเพื่อที่จะปลูกเอาไว้แล้วมันเกิดง่ายนะครับ ออยู่ในตามพื้นที่ของเราก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยเหลือแล้วครับเพราะว่าป่าเขา ได้ถูกถางถูก ไถถูกปรับ เยอะแยะมากมายตามวิธีการของแต่ละคนเพื่อทำการเกษตรนะครับ เขาก็เลยทำการไถพรวนไถ ทำลายป่าที่เป็นธรรม ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่เขาอยู่ใกล้เขาก็ยึดเป็นที่ของตัวเองครับ ก็เอามาปลูก อ้อยปลูกมัน ปลูกปาล์มปลูกยางพารา เยอะแยะมากมายครับทุกวันนี้นะครับ การใช้พื้นที่ในการทำเกษตรนะครับ ก็ นี่แหละแล้วแต่ว่าใครจะ เอาแบบไหนนะครับ ก็แล้วแต่ละคนแต่ละท่านจะทำไปนะครับเราก็ได้แต่หาเก็บ สิ่งที่มันพอที่จะ ง่ายๆไม่ต้องดูแลมากครับอันนี้คือมาปลูกทิ้งไว้ก็เติบตามฤดูกาลแค่นั้นเองครับ เราไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องพรวนดินนะครับ ฝังเอาไว้ฝังเอาไว้ถึงเวลาเกิดเขาก็เกิดให้เราไม่เก็บ กินก็แค่นั้นเองครับไม่ได้ อะไรมากมายนะครับ <laughs> หวานไปครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกนะครับหรือว่าจะปลูก ปลูกยางปลูก ต้นไม้ทั้งหลายแหล่แล้วก็เอาหัวของดอกกระเจียวไปปลูกมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะปลูกใครจะทำนะครับสามารถทำได้ครับ ใต้โคนต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้ก็สามารถนำไปปลูกและเก็บกินได้นะครับอันนี้นะครับ ไม่ได้ไปซีเรียสเยอะแยะมากมายนะครับ ไปครับ ลูกของต้นไม้ที่จะมา เสริมอีกแล้วครับนี่ครับ เป็นผมนี่นะครับเก็บมาให้พี่สาวมาโยนทิ้งเอาไว้นะครับ นี่คือลูกส้มลมนะครับต้นส้มลมที่ใช้ใบเอามาแกงได้นะครับใบมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ ใช้มาใช้แกงไก่แกงปลาได้ใบยอดของต้นส้มลมบ้านผมเรียกต้นส้มลมแต่ที่อื่นยังไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรนะครับ ผมก็ลืมถ่ายมาดูว่า ต้นและใบเขาเป็นแบบไหนครับ ไป วิ่งรถผ่านเห็นลูกมันร่วงเยอะก็เลยเก็บมานะครับเพื่อเอามาทิ้งไว้ในสวนของพี่สาวนะครับที่จะทำป่านะครับ นี่เยอะแยะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าแต่ว่าเอาเอามาทิ้งเอาไว้ครับบางครั้งบางทีก็อาจจะได้ ใช้ใบในการนำไปต้ม ออยากกินรสชาติแปลกๆนอกจาก ยอดมะขามอะไรเงี้ยใช่ไหมลูกมะขาม เปรี้ยวนะครับ ใช้ใบส้มลม มาแทน หรือว่าใบต้นบักเค็งเงี้ย แต่บักเค็งนี่หายไม่ได้ครับ หรือลูกหยีนะครับใบยอดของลูกหยีเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ ทำให้เกิดรสชาติที่แปลกใหม่ในการต้มในการแกงนะครับ อ่ะเจออีกดอกครับเนี่ย นี่ครับ สวยอีกดอกครับ มีดอกอื่นไหม ไม่มีครับ นี่ครับ มันก็จะเกิดอยู่โคนต้นเลยนะครับเนี่ย ที่เราฝังไว้ อันนี้เป็นต้นว่านะครับต้นว่า พี่สาวแกก็จะมาฝังไว้ตามโคนต้นไม้แบบนี้ครับ ต้นว่าต้นยางนานะครับที่แกเอามาปลูกไว้นะครับเนี่ย เพื่อที่จะทำให้มันเป็น ป่าธรรมชาตินะครับ เพื่อที่เอาของธรรมชาติมาไว้ เก็บกินไว้ใช้งานอะไรเยอะแยะมากมายโอ้มันก็มีเยอะอยู่นะเนี่ยเห็ดบานค่ำเนี่ย นี่ครับ แต่เราจะยังไม่เก็บนะครับเราจะทิ้งให้เขาเป็นเชื้อ นะครับเห็ดบานค่ำนะครับ เอานี่ไงดอกนึงเดินผ่านมาได้ไงเนี่ย โอ้มันเพิ่งขึ้น ยังไม่สวยยังไม่เต็มเท่าไหร่ เอาไหมเอาเอา เห็นแล้วก็ อ่า อ่านี่ครับ เราได้หยิบเอาก็เอาเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ ชมต่อไปว่าจะเจอเพิ่มหรือเปล่านะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็จะมี สามดอกเล็กๆให้เราได้เก็บนะครับ เอ้าสี่ดอกนะครับเนี่ยนี่นะครับ มีอีกไหมนะครับหาดูก่อน <laughs> ต้องเขี่ยต้องเขี่ยต้องเปิดดูนะครับ <laughs> บางครั้งบางทีมันก็มีบังอยู่บ้างครับอาบังชอบมาบังต้นอ่ามาบังดอกกระเจียว <laughs> โว้ยบ้า <laughs> โอ้ยถอนไม่ขึ้นอ่าทั้งลำนะครับ เอาเลือกแค่ไหนก็เอานี่ครับ สวยๆครับโอ้ยังมีเล็กๆอีกนึง นะครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ อ่า สี่ดอกสวยๆนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ อู้ยพอดีเลย ลวกแล้วก็ กับหมกเขียดคงจะเข้ากันเนาะ <laughs> เอ๊ะนะครับเดี๋ยวจะสั่งพี่สาวไว้ลวกกินกับหมกเขียดแซ่บๆหรืออ่อมเขียดแซ่บๆนี่โอ้ยอ่าหรือว่าคืนนี้อาจจะได้เพิ่มหรือเปล่ามีเสียงร้องของเขียดให้ได้ไปจับเพิ่มนี่โอ้ยเข้ากันเลยนะเนี่ย ลวกดอกกระเจียว หมกเขียดหมกเขียดหรือว่าอ่อมเขียดใส่กันนะอ้าวโห สุดยอดนะครับ แค่กินอาการก็น้ำลายไหล <laughs> นะครับ แบบธรรมชาติแบบธรรมชาติครับ นี่แหละก็เรียกว่าหากินแบบธรรมชาติพอนึกถึงมันก็น้ำลายไหลอยากกินอยากกินนะครับ โอ้ดอกแก่เยอะเหลือเกินครับ เอา นี่ครับดอกหนึ่งครับ กำลังขึ้นนะครับ นะครับ สวยๆกันเลยครับ ครับไปเรื่อยครับ หาดูกันไปเรื่อยๆครับผม ครับดอกหนึ่งครับนี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ สวยๆอีกแล้วครับ เราก็นึกว่าจะหา พอเปิดกล้องนี่ไม่ค่อยเจอนะครับ <laughs> ปิดกล้องปั๊บนี่ เห็นทันทีนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร เลยต้องเปิดเปิดปิดปิดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> กับการที่เรา หา หาเก็บดอกกระเจียวนะครับ เห็นไหมพอเปิดกล้องไว้มันก็หาไม่เจอนะครับ <laughs> มันไม่เหมือนกับปิดกล้องพอปิดกล้องปุ๊บเนี่ย เจอเลยครับ ดูซิว่าจะเจอไหมนะครับเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ปิดกล้องดูดูหรือเปล่านะครับ อ่ะ ดูต่อไปครับครับก็ อ่ะจากการเก็บดอกกระเจียวของเราครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับถือว่าเพิ่งเริ่มขึ้นก็พอได้อยู่ได้กินนะครับพอได้ลวกแซ่บๆนะครับหอมๆนะครับดอกกระเจียวนะครับ นี่คือดอกกระเจียวขาวกับดอกกระเจียวแดงนะครับ อ่าถ้าแยกกันนะครับสีก็จะเป็นนี้ครับ นี่ครับ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อ่านะครับ อันนี้มันอยู่ป่าแบบบ้านๆมันก็เลยออกขึ้นไม่สวยเหมือนอ่าดอกกระเจียวที่อยู่ตามภูเขานะครับ ถ้าเป็นดอกกระเจียวที่อื่นก็คงจะสวยงามกว่านี้ครับแต่อันนี้เป็นดอกกระเจียวแบบบ้านๆนะครับเอามาใช้ในพื้นที่แถวบ้านนะครับซึ่งซึ่ง เพิ่งจะเริ่มปรับเปลี่ยนมาเป็นป่านะครับ อ่านะครับ ป่า ต้นยางนานะครับ ต้นประดู่ต้น ผลไม้มะม่วงมะขามอะไรเงี้ยปลูกผสมปนเปกันไปเพื่อที่จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้มันเป็นป่านะครับ ซึ่งก็ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สูงนะครับ ไม่สามารถทำนาได้ แต่เมื่อก่อนน่ะพ่อกับแม่แกก็ทำนาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าหลังมาความแห้งแล้งมันเยอะเกินเยอะกว่าเดิมนะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำนาได้นะครับ ปลูกข้าวมันก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับ โอ้ยมาดำนาแถวนี้เมื่อก่อนนะ สุดยอดครับ เอาไม้สัก แล้วก็เอาไม้เอาต้นข้าวเสียบลงไปนะครับ ก็ต้องมีกาน้ำมาหยอดต้นข้าวด้วยนะครับ เอาไม้สักแล้วก็เหน็บต้นข้าว แล้วก็เอาน้ำหยอดอ่า อ่านะครับ ซึ่งซึ่งทำเมื่อก่อนนี้ถามว่าพอได้อยู่พอพอมีต้นข้าวพอได้เกี่ยวไหมก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็อ่ามันแล้งแล้วมันเป็นพื้นที่สูง ทีนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนลองมาทำดูแบบใหม่ว่าถ้ามาปลูกผลไม้ปลูก ป่าเพื่อที่จะให้มันเกิดทำของธรรมชาติเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งไม่แน่ว่าข้างล่างจะเป็นยังไงต่อไปนี่ค่อยดูอีกทีแต่สิ่งที่ขาดจริงๆก็เลยก็คือน้ำนะครับ ขนาดขุดสระที่มันมี ตาน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ แต่พอถึงหน้าแล้งมันก็ลดลงไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ขุดตรงนี้นะมันจะมีตาน้ำอยู่ประมาณนี้นะมั้งนะครับแต่ว่าพอถึงฤดูแล้งตาน้ำนั้นก็ไม่ไหล มันก็ต้องเอ่อ ไม่สามารถเก็บน้ำหรือเรือน้ำธรรมชาติที่จะขึ้นมามันก็ไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ <laughs> นะครับ เราก็ต้อง ปล่อยเข้าไปตามธรรมชาติแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อุ้ยมีกบตัวนึงเลยกระโดดลงเมื่อกี้ เดี๋ยวเธอวันนี้เราจะมาแอบกบกันหรือเปล่า มีกบตัวนึงครับโดดลงไปตั้งสูงเลยครับ อ่า เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่าจะได้ไหมนะครับ